สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนและผู้ที่ติดตามการดำเนินงานของรัฐบาลครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 8 ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ครับผมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีข้างๆผมนี้ก็คือคุณคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่งได้รับการแต่งตั้งหมาดๆไปเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับสวัสดีท่านครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีท่านสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดนะครับว่าการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองวันนี้มีหลากหลายตำแหน่งครับ จะขออนุญาตเริ่มที่เรื่องของข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับนั่นก็คือเรื่องการส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับโดยท่านได้บอกว่ายังมีประชาชนจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพในขณะที่ภาครัฐยังมีที่ดินในความรับผิดชอบซึ่งสามารถนำมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ จึงขอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันจัดตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้และเหมาะสมรวมทั้งเร่งดำเนินการให้สามารถนำที่ดินของรัฐมาสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนโดยให้กรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของรัฐรวมถึงการอนุญาตให้รัฐสามารถทำสัญญาทรัพย์อิงสิทธิ์ได้ระยะยาวขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับสถาบันการเงินจะพิจารณาให้สินเชื่อกับประชาชนในกลุ่มดังกล่าวมากขึ้นด้วยนะครับ 2. ให้คณะทำงานที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อนำผลการศึกษาดังกล่าวนี้นะครับหรือว่าผลการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยที่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ก็คือปีนี้นะครับในเรื่องของการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์มาประกอบการพิจารณาด้วยดังที่ทราบดีครับรัฐบาลที่ผ่านมาของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการจัดทำที่ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นที่ของกองทัพเรือทัพบกทัพอากาศและกองบัญชาการกองทัพไทยยกตัวอย่างเช่นกรณีโครงการหนองวัวซอโมเดลนะครับก็จะมีการศึกษาในเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกก็เห็นว่าไม่ใช่แต่เฉพาะกระทรวงกลาโหมเท่านั้นยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานครับที่มีที่ดินอยู่ในครอบครองก็คงต้องลงไปดูรายละเอียดครับว่าจะสามารถทำให้กับพี่น้องประชาชนในประเภทใดแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องที่2ครับที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านก็ได้สั่งการนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีการประชุมส่วนราชการซึ่งตั้งแต่ระดับปลัดกระทรวงนะครับที่กระทรวงการคลังท่านก็ตอกย้ำในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่า ในการประชุมส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าเป็นครั้งที่2เนี่ยมีหลายประเด็นที่ต้องการความร่วมมือระหว่างกระทรวงต่างๆให้บูรณาการร่วมกันแล้วก็ทำงานกันเพื่อให้นโยบายนั้นเป็นผลสำเร็จครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ให้กระทรวงการคลังนั้นเร่งรัดติดตามเบิกจ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งงบลงทุนครับพร้อมทั้งให้ทางกพร.
ติดตาม KPI หรือว่าการมาตรวัดต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินอย่างเร่งด่วนซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ครับนอกจากนี้ครับยังขอให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันในการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย Digital Government ของรัฐบาลครับและข้อ 3 ให้กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันเร่งศึกษาถึงมาตรการในการรองรับการขยายตัวของเมืองการปรับผังเมืองเพื่อให้รองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงพื้นที่ในเขตชลบุรีระยองและฉะเชิงเทราหรือที่เรารู้จักกันดีว่าพื้นที่ EEC ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการวางแผนเสียแต่เนิ่นๆครับเมืองจะได้ไม่กระจุกตัวพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเข้ามาอยู่ในเมืองกันมากนักก็ถือว่าเป็นแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลปัจจุบันนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็น เรื่องของ ข้อสั่งการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้ในที่ประชุมครม.นะครับหลังจากอุทกภัยน้ำท่วมแล้วก็มีการตั้งสปช.และสปช.ส่วนหน้าขึ้นมาและให้ทุกกระทรวงทบวงกรมนั้นกลับไปพิจารณาครับว่าตกลงแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมดังที่ครม.อนุมัติไปก่อนหน้านั้นไหมเช่นก่อนหน้านี้เราอนุมัติไปบ้านหายทั้งหลังหรือว่ากระแสน้ำพัดผ่านไปเนี่ยนะครับก็ 230,000 อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเรื่องของการล้างโคลนเรื่องของการเยียวยา 9,000 บาทต่อครัวเรือนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนั้นผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยก็อยู่ระหว่างการส่งมอบเงินให้กับพี่น้องประชาชนแต่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับเป็นเรื่องของพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในปีนี้เราใช้คำนี้นะครับโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 จำนวนทั้งหมด 8 โครงการครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยขออนุมัติ งบกลางนะครับจำนวนทั้งหมด 2,553 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งก็จะไป ให้การสนับสนุนพี่น้องประชาชนที่ทำงานโทษครับที่ทำเกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับมีทั้งหมด 5 โครงการด้วยกันผมนำเรียนโครงการใหญ่ๆนะครับ 1. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยอันนี้กรมการข้าวก็เสนอนะครับซึ่งมีระยะเวลาตั้งแต่ 1 ตุลาคมไปจนถึงกันยายนปีหน้าก็คือ 2568 ครับ มีวงเงินประมาณ 1,571 ล้านบาทนะครับส่วนโครงการที่ 2 ก็เป็นโครงการการสกัดการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชเชื้อราและการสนับสนุนพันธุ์พืชและปัจจัยการผลิตช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติในปี 2567/2568 ครับวงเงินประมาณ 421 ล้านบาทนะครับที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆปลีกย่อยนะครับก็ขออนุญาตไม่นำเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบแล้วเดี๋ยวส่งเอกสารให้ท่านสื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เรื่องต่อมาครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่นครคุนหมิงมณฑลยูนนานนะครับพร้อมด้วยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมานิต เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับเพื่อที่จะไปประชุม พื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับ5ประเทศนะครับก็คือไทยพม่าลาวเวียดนามกัมพูชาและประเทศจีนซึ่งประเทศจีนนั้นก็นำมณฑลยูนนานนะครับเข้ามาเป็นส่วนในการประชุมเราเรียกกันง่ายๆว่าการประชุมสุดยอดผู้นำทางด้านของอิระวดีเจ้าพระยาแม่โขงนะครับซึ่งก็จะมีการประชุม2วันในวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะครับกรอบสาระสำคัญที่จะมีการประชุมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามแดนนะครับเรื่องของการจัดบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของพลังงานเรื่องของการเกษตรรวมทั้งเรื่องของการคมนาคมที่จะเชื่อมโยงประเทศในลุ่มแม่น้ำแม่โขงเจ้าพระยาและอิระวดีได้นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพร้อมกับ4รัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับทางด้านของคดีเด็กและเยาวชนครับกระทรวงการยุติธรรมโดยท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ชี้แจงในที่ประชุมครม.ครับนั่นก็คือการเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับที่เปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนหรือว่าส่วนเอกชนเนี่ยนะครับ ไปจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนที่ก้าวผิดพลาดสมัยก่อนนี่ก็จะเป็นกรมต่างๆของกระทรวงยุติธรรมนะครับก็มีการผ่านกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่จะให้เอกชนได้ช่วยแบ่งเบาภาระแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่องก็ย้ำนะครับบอกว่าคุณภาพต้องได้มาตรฐานแล้วก็จะมีการตรวจเช็คนะครับรายละเอียดผมขออนุญาตนำส่งให้กับท่านสื่อมวลชนต่อไปนะครับ ต่อมาครับเป็น เรื่องของการตั้งคณะกรรมการอาหารแห่งชาตินะครับซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการตั้งคณะกรรมการอาหารแห่งชาติมีทั้งหมด7ท่านนะครับรายละเอียดปรากฏ ตามที่เดี๋ยวจะส่งให้สื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับเพื่อที่จะได้มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับไปดูเรื่องของอาหารของประเทศไทยว่าทำอย่างไรจะสามารถพัฒนาให้กับเด็กๆหรือว่าคนไทยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับที่จะอธิบายได้ว่าตกลงอาหารประเภทใดที่ประชาชนควรจะรับประทานเรียกว่าเป็นคณะกรรมการอาหารแห่งชาติเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ท่านสื่อมวลชนนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการตั้งข้าราชการการเมืองนะครับมีการตั้งข้าราชการการเมืองทั้งหมด3ท่าน ซึ่งรอมานาน 2 เดือนกว่านะครับนั่นก็คือการตั้งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งผมแนะนำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็คือท่านคารมพลพรกลางครับท่านเคยดำรงตำแหน่งรองโฆษกในรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าคงจะสามารถทำงานให้กับรัฐบาลแล้วก็เชื่อมโยงพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีนะครับท่านที่2ครับที่มีการแต่งตั้งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็คือนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด3ท่านแต่ว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพียงแค่2ท่านอีก1ท่านนั้นก็รออยู่นะครับว่าในสัดส่วนของพรรคการเมืองจะส่งใครเข้ามาซึ่งก็คงจะต้องรอในโอกาสต่อไปนะครับส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยครับนั่นก็คือตำแหน่งของพลตำรวจเอกรอยอิงคะไพโรจน์ก็จะมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีในการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ นอกจากนี้ครับที่ประชุม <coughs> ขออภัยครับ นอกจากนี้นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบในการตั้ง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งหมด 11 ท่านชื่อที่หลายท่านให้ความสนใจก็คือพลเอกนิพนธ์ทองเล็กนะครับมีพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ มีนางสาวณหทัยทิวไผ่งามมีนายนิยมเวชกามา นายเอกพรรักความสุขนายวิวัฒชัยโหตระไวยสยะนายกฤชนนท์ อายปัญญานายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนายกองตรีธนกิจจิตอารีรัตน์และนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนานะครับเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่มีหลากหลายกระทรวงนะครับผมจะขออนุญาตนำรายละเอียดให้กับท่านสื่อมวลชนได้ติดตามต่อไปนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องสำคัญครับรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการ ทำนโยบายต่างๆเนี่ยจะต้องรัดกุมนะครับแล้วก็ดำเนินการได้อย่างเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สาธารณะกรอบของประเทศไทยนั้นอยู่ที่70%นะครับซึ่งปัจจุบันครับมีการรายงานสถานะของหนี้สาธารณะตามมาตรา 35 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะและก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสลคนะครับรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ครับว่า สถานการณ์ณปัจจุบันในวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ก็คือปีนี้นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น 11.728 ล้านล้านบาทนะครับ เป็นตัวเลขกลมๆนะครับมีเศษจ้อยนิดหน่อยคิดเป็นร้อยละ 64.02 ของผลิตภัณฑ์มวลรวม ในประเทศหรือที่รู้จักกันดีว่า GDP ซึ่งปัจจุบันนั้นยังอยู่ในกรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนดให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP นั้นไม่เกินร้อยละ 70 นะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะควบคุมสัดส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ นอกจากนี้ครับ ในการรายงานนะครับบอกว่ามีการนำไปใช้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการวางรากฐานในการพัฒนาการสร้างรายได้แล้วก็มีการเร่งรัดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่กระจายไปทุกภูมิภาคของประเทศครับโดยเป็นการลงทุนด้านการคมนาคมด้านสาธารณูปการและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นสำคัญเพื่อการกระจายความเจริญและก็ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมขยายโอกาสและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับซึ่งที่ประชุมก็รับทราบตามที่ มีการเสนอในเรื่องนี้นะครับก็ถือว่ากรอบของ GDP ที่เป็นการ หนี้สาธารณะนั้นยังอยู่ที่ประมาณ 64% ถ้าเกิน 70% ถือว่าประเทศมีปัญหานะครับก็ถือว่ารัฐบาลยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่องครับทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าว ของการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 8 ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ครับท่านสามารถติดตามรับชมสรุปสถานการณ์ต่างๆรวมทั้งการทำงานของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้อีกครั้งนะครับในเช้าวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกากับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครับซึ่งจะออกอากาศทางวิทยุแห่งประเทศไทยและทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับก็สามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาครับท่านพลมเชิญนะครับเผื่อมีอะไรจะทักทายท่านสื่อมวลชนเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทางบ้านก็ขออนุญาตที่จะ ได้ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่ ได้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจริงพรรคภูมิใจไทยมีคนเก่งเยอะแต่ก็ทางพรรคก็ได้ให้โอกาสผม ขอบคุณท่านนายกแพทองธารชินวัตรซึ่ง โดยข้อเท็จจริงผมได้เริ่มต้นชีวิตการเมืองจากพรรคไทยรักไทยทำงานกับท่านทักษิณมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับ 42 นะครับเป็นเด็กๆก็เข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทยเพราะฉะนั้นในการเข้ารับตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มาร่วมกับท่านจิรายุ ห่วงทรัพย์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน ก็มีความดีใจแล้วก็ ขอบคุณทางรัฐบาลที่ให้โอกาส การเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ต้องที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้มีความเข้าใจถึงเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับแล้วก็คงทำหน้าที่ช่วยกับท่านโฆษกในการ สื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็ ในความรู้สึกผมถือว่า 11 เดือนที่ผ่านมาที่ได้ทำงานกับทางสื่อมวลชน มีประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ต่างๆและครั้งนี้กลับมาก็จะทำหน้าที่รองโฆษกให้ดีกว่าเก่าแล้วก็ สิ่งใดที่จะสามารถให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้ จะทำหน้าที่ประสานงานนะครับให้ข้อเท็จจริง ด้วยความเข้าใจแล้วก็จริงใจในการที่จะทำให้ประชาชนนะครับเข้าใจนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับก็ขอบคุณท่านจิรายุนะครับที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราเคยอยู่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลตอนนู้นแต่กลับมาครั้งนี้เรามาทำงานเพื่อประโยชน์ของมันบ้านเมืองด้วยกันก็ขอให้สื่อมวลชนนะครับให้โอกาสในการทำงานนะครับ ในรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับวันอาทิตย์นี้ในช่วงเย็นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่นครลอสแอนเจลิสนะครับเพื่อพบปะกับทางท่านทูตนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะประชุมหารือกันจากนั้นเนี่ยก็จะพบปะกับพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ในนครลอสแอนเจลิสที่สหรัฐอเมริกานะครับจากนั้นเนี่ยประมาณวันพุธหน้าท่านก็จะเดินทางต่อจาก อเมริกาไปที่เปรูซึ่งเครื่องบินก็จะใช้เวลาบินประมาณสัก8ชั่วโมงสรุปแล้วก็จะต้องบินอยู่ประมาณเกือบ 26-27 ชั่วโมงเลยนะครับในการเดินทางไปและท่านก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกซึ่งก็มีหลากหลายประเทศนะครับที่เข้าร่วมจัดที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ประเทศไทยจะได้มีสปอตไลท์ฉายอยู่บนเวทีระดับโลกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญทั้งอเมริกากลางอเมริกาใต้ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปพูดคุยในนามของผู้นำของรัฐบาลไทยครับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะครับมีคำถามกราบเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ